บ่มีเงินซื้อนำเขา
เอาสบา
ไอ้หวัดดี
พระเอกยะน้อยพระเอกยะน้อย
นี่ครับสวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับป๊าด
เดี๋ยวก็มีดอกเดี๋ยวก็มีดอกพระเอกยะน้อย
บ่ได้ มาโดมโดน
เออมื้อนี้เขาก็มามื้อนี้ติเนี่ย
นะครับ แม่นครับ
โอ
หัวตะครับเพิ่นหัวตะนัด
้ โอ้นัดก็มามื้อนี้
กีฬาเขาก็มา อันนี้ปู่
จ้าสาธุจ้าสาธุจ้าดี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 ฮะ
ปู่อันดูแลคุ้มครองปกปักรักษาวงเฮา
เออ
ปู่สนชัย
ป้าใส่เสื้อสีชมพูบ่
บ่เพิ่นบ่ทันได้ให้
นั่นเก่าลงไปน้ำผู้ใดน่ะรถคันของพ่อโจ
โอ้ให้อยู่แต่ว่าได้ใช้ ท่านใดครับ
นั่นน่ะสองเก้า
เพิ่นอันผู้ขับเพิ่นอันนั้นเด้ครับ เพิ่นเอาไปอันบรรทุกแดนเซอร์
โอ้ย
เขาเอาคันมินิมาครับแล้วเขามา
น้องๆกำลังเข้ามาซ้อมนะครับ หาชวน
ครับ
หมู่ไปกินข้าวก่อน
ไปแล้วก็ที่นี่คนมาขันมาย่ามมาแรงเขาสิแวะไม่เด้อ
กลับกลับแล้วบ่ครับ
เออกลับแล้วกลับแล้วเออไป
โอ้
เรียกเอาพวกมาไล่ขึ้นเนาะ
ไปเออ เออมื้อแรงกับพวกมาไล่ขึ้นให้แน่เด้อเออ
สาธุครับ
เฮ็ดหยังอะเฮ็ดหยัง เจิมรถใหม่
ไอ้ปูเราขึ้นเนี่ยก็รถบ้านเด็กไปเจิมน้ำพระเสือเด้เอามาทั้งก็เอาออกแต่บ้านมานี่
ติ
แม่น
บ่ทันได้เจิมจักเทื่อ
บ่
เอ้าคือดีแท้
เอาไปเฮ็ดอันนี้มาบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อ
หมายถึงว่าออกมาบ่ทันได้เจิมพระเลย
บ่ก็บ่จอดอยู่
ก็บ่เป็นหยังเดะล่ะ
ก็พอดีมาพ้อปู่แล้วปู่เลาอันนี้ให้
เออ
จั่งสิได้ไปเพิ่นมื้อแลงสิเอาพวงมาลัย
พี่เข็มยังไม่เจิมนะครับ พี่เข็มนับถือพระสัมทางจำ
ศูนย์
โอ้ย เจิมแล้วเบิ่งแล้วเป็นหยังป้ายทะเบียนรถ
เอาเบิ่งมาขึ้นมา
บ่ได้ขึ้นนะสิเบิ่งแต่ป้ายทะเบียนหนึ่งแปดสองห้าฮานอยเย็นนี้
พ่อ
ปู่เจิมให้แล้ว
มีระเด็นรถ
เออ
รถตู้บัดนี้
เป็นหยัง
มีหนาออกจากรถสิบล้อไปพอ
โอ
ห้องน้ำห้อง้หนึ่งห้องนอนห้องหนึ่งห้องโถงห้องหนึ่งครบเลยจ้ะ
สวัสดีครับ ฮะสิมาอยู่รถอิหยังอยู่
สวัสดีครับ
ห้องน้ำห้องหนึ่งอิหยังห้องน้ำก็ไปเข้าในปั๊ม
เอาดิ
อืม
พาถือรถมาบอกแม่
นอน นอนก็นอนในปั๊ม อืม
คือมาซื้อห้องน้ำพกผ้าไว้ในรถถุงแม่พอถุง
คือได้มายืนล้อมกัน ถุงอิหยัง
สี่คนสิบหกแม่
เออพอซื้อมาจะได้ถุงนอนเขาเข้าไปในหั้นแล้วเป่าลมนอน
ไสคือแต่งใหม่เป็นจั่งใดแต่งใหม่
ว่าสิเบิ่งนี่ล่ะ
โอ๊ยอยาก ปีหน้าให้ไปนำแหน่รถแห่
ไปอยู่รถแห่แล้วมั้ง
แม่นให้ไปรถแห่ซะ
โอ้
จั่งป๊าด
ส่วงมาส่งมาเบิ่ง
โอ้ยสะออนสะออน
โอ้แย่เย็นเนาะเป็นตะนอนหายเนาะ
รถนอนบ้านรถ
แอร์เย็น แอร์เย็น
บ้านรถนอน
บ้านรถนอน
แอร์เย็นแห้ง
แอร์เย็นแรง
ถูกค่ะเวลานอนก็เอ็น
โอ
พวกมีโทรทัศน์ห้น่อยพร้อม
เวลาเยี่ยวก็ถุงเยี่ยวใส่แล้วก็เปียออกจากประตูรถ
ว่าอย่าเบิ่งไฟแหม
ป๊าดมีฮอดใส่จั่งใดเปิดจั่งใดนี่
มีไฟอีกเนี่ย
เปิดกันน่ะ
เจพอดีเลย
ไสคือแตะบ่ได้
สัมผัสบ่ได้
สัมผัสบ่ได้บ่
จอทั้งไหน
โอ๊ย สัมผัสทางหน้า
ควบคุมอยู่
อ๋อจออยู่ข้างหน้าจอสัมผัสอยู่ข้างหน้า
อ๋อ control ข้างหน้า โอเค โอเค
มีคาราโอเกะพร้อมบ่
หอดเจ้านะพอ
คือบ่อั่นสมัครแหน่พรีเมียม
อันใดพรีเมียมแนวใด
เอ้า คันสมัครพรีเมียมมันก็บ่มีโฆษณาเดะ
เอาบ่
เออ
เฮ็ดจั่งใดอะ
เอา
เป็นจังไดโอเฮ็ดจังไดมาสันป้าระดับพระเอก
บ่แม่นจออันนี้มันบ่แม่น YouTube ช่องเราแหม
YouTube ช่องใดเราก็เฮ็ดได้
แม่นบ่ต้องสมัคร
แม่นครับ
โอเค
YouTube ช่องไผอันนี้ของไผ
อันนี้มันเป็น
ช่องเดิม
ยังไม่มีช่องหมายถึงว่ายังไม่ได้
กี่บอนี่ครับ
ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังคือมันอยู่ในจออยู่ในเครื่องที่ติดมากับรถ
อ๋อ
คือเราบ่ทันได้เข้าอ่า
โอ๊ยนาง
Google Google
นางฟ้าหน้าร้าน
อันนี้จักบอกครับ
อันนี้
เจ็ดสิบหกเบาะ
เออ นั่น
เอาคือหลายเถี่ย
บ่แม่นรถบัส
แวนเครื่องบินเด้
ศูนย์เลยวะ
ออกรถบัสให้จักคันแหน่
เอาบ่
เอา
สิขี่บ่ล่ะ
เอาไหมเอาเปล่า
ขี่
เออ เก็บค่าอั่นเดินทางสิเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดห้องนอนให้เลยบ่ไผบ่มันเลย
เอา เอา เอาเอา
อืมย้านมันเจ๊งแต่ปีแรกอยู่แค่หมอลำสาวน้อย เซ็นไปก่อนเด้ออ้ายเขา
อืดไฟแหม
โอ้ คืองามแท้ แต่งหมดเท่าใดนี่
ที่ทำนี่หมดไปสองแสน
ป๊าด
น็อตมันก็บ่ทันได้
ก็แสดงว่ารถคันนี้ก็สองล้านกว่าคือเก่า
แม่น
โอ้
ทำงานตัว
สรุปก็สองล้านกว่าคือเก่า พื้นมันเป็น อ๋อ เป็นผ้าปู
เปลี่ยนคืนไง
เป็นปูให้ใหม่
ปูให้ใหม่ปูให้ใหม่
เอาไปไปเฮ็ดใหม่ไปเฮ็ดใหม่เขาปูใหม่เบิดเลย
เออ คือดีแท้วะ
เอาบาดนี้เอาห่มตัวบาดนี้
เข้าตั่ว
ประตู
เข้าร่มคือกันเดะทางนี้ก็ได้
ไม่หยังอยู่ทางนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาคือได้ปิดติ
พระเจ้าจื้อซื้อบ่ได้
เบอร์นี้
เวลาเวลาเขาเรียกคนมา
เบอร์นี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้มี ข้าวกินไหมเนี่ยอยู่เนี่ย ลูกชิ้นเหรอ นี่ลูกชิ้นทอด ถ้าอันนี้เป็นลูกชิ้น โอ้ย หิวข้าว นี่ครับ คือผลดีของการมีโดมก็คือตั้งเวทีได้เลย แล้วก็พร้อมซ้อม blocking บนเวทีเลยนะฮะ แล้วก็สะดวกสบายต่อการซ้อมแล้วก็ครูฝึกนำ ถ้าแต่ก่อนมันไม่มีโดมต้องต้องบล็อกกันข้างล่าง แล้วก็มารอบล็อกอีกสองวันสามวันสุดท้ายบนเวทีอย่างเงี้ย ก็เหมือนต้องแบบจัดบล็อกอะไรใหม่เหมือนเดิมนะครับก็จั่งซ้อมคร่าวๆแต่วันนี้ มีโดมซ้อมข้างบนแล้วนะครับ โอ้ ข้างหลังพากันนอนนี่แล้วก็ซ้อมนี่ตัวนี้ น้องๆก็ออกมาแล้วนะครับหมอลำจะมากันตอนไหนอะ หิวข้าวมากเลยอะ นัดสี่โมงแต่ว่าข้อยหิวข้าวแรงตอนนี้ สวัสดีครับ เป็นจั่งใดอยู่บ้านบ่คืออยู่นี่
แมนเขาก็มาแต่งานมินิคอนเสิร์ต
อ๋อ อยู่บ้านใหญ่มีหยังกินบ่บ้านใหญ่ย่างไปหาเบิ่งแนวกินก่อนนะ หาเบิ่งแนวกินบ้านใหญ่ก่อน หิวข้าวนะครับ ไม่ได้มานานเลย
จังไดไอ้ข่อยรุ่นน้ำเจ้าว่าสันรุ่นน้ำแม่พอจะได้รับบทอะไรข่อยฟังว่าสัน
แล้วปวดยังบัด
จักรับบทยัง
สวัสดีครับผมโอ้พระเอกละน้อยมาถึงแล้วป้าสวัสดีพี่น้องครับ
น่าลงมาห่วยลงมา
พาไปหากินข้าวแหน่
ลงมา
โอ้ย
ไปกินข้าวเป็นหมู่แหน่บ่ทันได้กินข้าวอยู่
เอาเกือบนี่
บ้านใหญ่มีแนวกินบ่บ้านใหญ่
คนละกัน บางแนวไม่ได้ขี่ดมมาขึ้นนี่ไปเล่นขี่ตม
ไปกินทุเรียนไอแก้เพิ่น
มีบ่บ้านใหญ่มีแนวกินบ่
บ่ผ่านติเขาเห็นตัวทรงไหม
กินข้าวไป
ยัง
เขาเห็นตัวทรงมาไหม
กินก๋วยเตี๋ยวปะ
ไปกินไหน
อุ้ยใส่แว่นตาดำพอมาเนี่ย
นี่หม้องนี้
อีก
ตาดำ ไปน้ำเนี่ย
นี่ไหมนี่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไส
อยู่หม้อง
ปาดไอายกินได้ไอายขอแพงเลย
ศาลากลางนี่ไหม พี่สวัสดีครับสวัสดีครูฝึกสาวน้อยที่ยังอยู่ตั้งแต่
แล้วที่ยังอยู่หมายความว่ายังไง แล้วคนอื่นไม่อยู่หรอ
ไม่อยู่แล้ว ตั้งแต่ฤดูกาลแรกไง
เสียใจจัง
ที่เราอยู่ด้วยกันไง หิวข้าวอ่ะ
นี่กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเธอ
กินก๋วยเตี๋ยวไหนอ่ะ
กินอยู่ขอนแก่นมา
เดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินอยู่บ้านใหญ่ก่อน
บังบิกกี้มาแล้วนี่เห็นไหม
อยู่ไหนไม่เห็นไม่เห็น
ไลฟ์สดเลย YouTube นี่
YouTube
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ครูฝึกด้วยนะคะ ขอมาอะไรให้ครูฝึกด้วยนะคะ
เออ วันนี้มีโชว์อะไรปังๆไหม
อุ๊ยมีสิฉ่ำบอกเลยบอกเลย
เลิศไหม อยากอยากฟังโชว์อุ๋งอิงอ่ะ spoil นิดนึงได้ไหม
ว้าวอยู่
เหรอ
จะไม่มีในที่เราเคยเห็น
จริงเหรอ
ยิ่งมีไฮดรอลิกมาด้วยสามตัว
ว้ายจริงเหรอ
ใช่
เลิ
รอละ
ศ
เบนซ์บิกกี้ล่ะ
ปังมาก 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 อ่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วโซละน้อยล่ะ
ฮะ
โซละน้อยล่ะ
แล้วน้อยขอขึ้นลำเรื่องเลยได้ไหม
ไม่ได้จ้า
อยากขึ้นลำเรื่องเลยอ่ะ ปีนี้เด็กๆเยอะมากเลยอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ